ทีมข่าวระวังภัย รถบรรทุกวอลโว่และพี่ๆทีมอาสา วันนี้มีภารกิจที่จะนำของบริจาคจากประชาชนที่มีจิตศรัทธาไปแจกจ่ายค่ะ เมื่อทีมงานได้รับมอบหมายจากทางฮอตไลน์ระวังภัย เราดูความต้องการของแต่ละจุดว่าต้องการอะไรบ้าง จากนั้นก็ทำการวางแผนเส้นทาง และโทรไป confirm จุดหมายอีกครั้งค่ะ
เข้าซอยรามอินทรา109ไปแล้วเนี่ยเข้าไปลึกแค่ไหนครับถึงหมู่บ้านธีรวันครับ เข้าไป1 กิโลนะครับหมู่บ้านธีรวันอยู่ซ้ายขวาครับเป็นสามแยกไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสี่แยกเล็กๆ ตรงนี้มันเป็นทางเข้าเล็กๆเป็นทางเข้า
ที่มันมีป้อมอ่ะที่มีป้อมอ่ะ
มีป้อม
วันนี้เราเดินทางมากับรถวอลโว่แล้วก็พี่ๆทีมอาสานะคะ เพื่อจะนำของไปแจกให้กับประชาชนที่โทรเข้ามาทางฮอตไลน์ระวังภัยค่ะ ซึ่งของที่เราจะนำไปแจกถึงมือประชาชนเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งข้าวกล่อง น้ำดื่ม มีอาหารแห้งถุงยังชีพนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะสุขาเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็มีเรือด้วยค่ะ อันนี้เป็นไฟฉายระวังภัยนะคะ ค่ะ ซึ่งเรากำลังเดินทางไปยังเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ คือเขตคลองสามวาค่ะ
เวลาเราเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทราบอะไรบ้างอะคะ
สิ่งที่ควรจะทราบก็คืออย่างแรกก็คือเส้นทางนะครับเส้นทางที่จะไปเนี่ยควรที่จะสอบถามกับผู้ประสบภัยว่า เขาอยู่ใกล้กับ เส้นทางที่พาหนะเราจะเข้าถึงได้มากน้อยสักเท่าไหร่ระดับน้ำสูงเท่าไหร่พาหนะเราเข้าได้หรือไม่นะครับควรที่จะทราบว่า ผู้ที่ประสบภัยเนี่ยมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ประสบความเดือดร้อนเหมือนกันเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเราจะได้จัดเตรียมข้าวของให้เพียงพอกับผู้ประสบภัยและอาจจะเหลือเผื่อแผ่ให้กับผู้ที่ไม่ทราบข่าวแล้วก็ยังไม่ทราบเบอร์ของที่ทางศูนย์นะครับ
ปัจจัยที่จะเลือกว่าจะไปที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราดูจากอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเราก็เข้าใจว่าเดือดร้อนกันหมดทุกที่นะครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะรู้ได้ง่ายที่สุดก็คือจากที่ประชาชนนะครับเดือดร้อนเนี่ยเขาจะแจ้งเข้ามานะครับเมื่อแจ้งเข้ามาแล้วเราก็จะพยายามจัดเส้นทางว่าเส้นทางไหนที่เราจะไปได้ก่อนแล้วอยู่ในเส้นทางเดียวกันนะครับ โอเค
ที่อยู่ตรงไหนอะคะ
บ้านผมลึกเข้าไปข้างในนี่ประมาณสักครึ่งกิโลกว่าๆตอนนี้เท่าที่วัดดูเนี่ยประมาณ 65 เซนเกือบ 70 เซนละจริงๆแล้วอยากให้น้ำมันทรงอยู่น้ำทรงอยู่แค่นี้ถ้าเกินกว่านี้ก็จะแย่กันทุกคน
เมื่อแจกจ่ายของให้กับคุณไพรัตน์ในซอยพระยาสุเรนเสร็จ ที่ต่อไปที่เราจะเดินทางไปถึงเป็นหมู่บ้านอิสลาม มีอยู่กว่า 1,000 คนใน 200 ครัวเรือน ศูนย์อพยพของทางหมู่บ้านอยู่ที่โรงเรียนสุเหร่าแสนแสบ ทีมงานจึงนำของไปแจกจ่ายที่บริเวณนั้นค่ะ และเนื่องจากชาวบ้านเป็นชาวมุสลิม รับประทานอาหารค่อนข้างยาก จึงขอแค่น้ำดื่มและอาหารแห้ง เพื่อเอาไว้แจกจ่ายกันในหมู่บ้าน
ที่ว่าเป็นข่าวอยู่แล้วตรงนี้ก็คลองแสนแสบอีกอันหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ ตรงนี้แสนแสบ
แต่สามวาเราไม่เท่าไหร่ตรงด้านนู้นอ่ะ อันนี้คือเราผลกระทบจากคลองเก้าที่เขา
ครับ
ไอ้โค้งบอกวอไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ
รองเท้าโยนให้หน่อย
ถนนสายนี้แหละพี่
ให้รองเท้าโยนหน่อยดิรองเท้า
เดี๋ยวส่งให้ลุงเข้าไปก่อนทีละคนทีละคนใจเย็นเดี๋ยวมันใจร้อนช้าช้าช้าเดี๋ยวให้ทีละคนก่อนนี้ส่งนี้ครับส่งของมา
รองเท้าลุงส่งเหรอ
ส่วนกรณีที่โทรมาขอเรือนั้น เราจะดูจากการนำไปใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณนาณัฐวุฒิที่บ้านอยู่ลึกเข้าไปกว่า 3 กิโลเมตร จึงเดินทางเข้าออกลำบากมาก แถมลึกๆเข้าไปน้ำก็ค่อนข้างสูง และคุณนาบอกว่าจะใช้เรือลำนี้กัน 7-8 ครัวเรือน เราจึงจัดให้ตามคำขอค่ะ
ได้เรือจากทางรายการเนี่ยไปใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ครับผมก็เอาไว้ใช้ซื้อของนะพายออกมาซื้อของครับผม
ของใส่ของเข้าบ้าน
แล้วมีธุระจะได้ไปหาไปห้องน้ำก็ไม่ได้ต้องมีเรืออย่างนี้ถึงจะพายไปได้ครับผม นี่ก็ ขอบคุณมากนะที่ผมก็คิดว่าจะได้ไม่ได้นี่ก็50-50แต่มาอย่างนี้ผมก็ดีใจเลยครับผม
มาเลยที่บ้านน้ำคลองแต่ไปต้มเองนะ
รบกวน
มีอยู่มีขายริม
ตลาดนัด
สู้ๆนะ
อะไรครับ
น้องเบฟครับ
เบฟที่บ้านน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมครับ
ท่วมเยอะเปล่า
เยอะครับ
ครับให้พ่อลงก่อนให้พ่อลงก่อนเดี๋ยวพ่อรับข้างล่างครับ
หน้ามันสูงพอดี
เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ภารกิจของเราได้สิ้นสุดลงไปค่ะดูจากของที่เราเตรียมมานะคะหมดเกลี้ยงเลยค่ะเรานำไปแจกจ่ายในหลายๆพื้นที่นะคะในเขตคลองสามวาค่ะซึ่งก็มีทั้งท่วมมากท่วมน้อยลดหลั่นกันไปนะคะสำหรับข้าวของเนี่ยนะคะเราก็นำไปแจกจ่ายในหลายๆพื้นที่ค่ะทั้งชุมชนอิสลามชุมชนหมู่บ้านนะคะถือว่าเป็นจุดเล็กๆค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความเดือดร้อนเนี่ยกำลังกระจายอยู่ทั่วไปค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้นะคะสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่ทางฮอตไลน์ระวังภัยนะคะ 02-338-3000 กด 3 ค่ะวรุณวรรณวราสินทีมข่าวระวังภัยรายงาน